เฮียตัวละครกูไม่มีแรงไอ้สัตว์ยิงธนูไม่ได้ หมดจบแล้วความฝันกู
อะไร
ไอ้ควายโอ๊ก
แม่มึงตาย
ไหนเลดมันอยู่ไหน
อันนี้มึงปะ
sector 4อะ deathmatch sector นี่กู
อ๋อ
เฮ้ยจรยุทธ์
ฮะ
วันนี้ทหารพราน
หานผ่านเฮียชุดขาวไอ้สัตว์
มึงทหารพรานไง
โหอันนี้เหรอ ไอ้ที่เว็บกู
เออชุดนี้เลยเนี่ย
ปวดขี้
ขี้ดิ
ไม่ขี้ครับทหารพรานต้องอดทน
ไปจรยุทธ์ไปเรื่อยๆเจอคนแล้วก็ยิงเอากีตาร์ไปด้วย
นั่นแหละคือปัญหาแหละไอ้เหี้ยเราไม่เห็นคนไงมันเห็นเราจากระยะ200
เลือดหมา
เมตรไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ นี่ไม่เกี่ยวกับอะไรนะที่พูดอะไรนะ
เฮ้ย อ๋อไอ้นั่นนะ เว็บเดี๋ยวกูเคลียร์ผีก่อน
ผีวิ่งนี่หว่า
เออไอ้เหี้ยมัน warp ไอ้สัตว์ warp เหรอไอ้แม่เยะมึง warp ใช่ไหม แดกขวานพระธรรมกูอะไร
มึงดูนี่
เย็ดเก้เคิร์ดโคเบนเคิร์ดโคเบน
มึงก็เข้ามา ใหญ่กูด่ากูจะบ้าตาย
เฮ้ยอย่าทุบสักทีไอ้สัตว์เฮ้ยมึงอย่าไอ้เหี้ยดัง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  คุยไอ้สัตว์
เก็บเสียงก็ยังดังเหรอวะ
ดังดังดัง มึงเล่นลูก 7.62 นะเว้ยไม่ดังได้ไง
มึงดูนี่ <chuckles> มึงดูนี่นะ
เฮ้ย หมีฮะ
หมีไหนๆกูจะกินหมี
หมูหมีเหี้ยอะไรอะไรมึงให้กูดูเหี้ยอะไร
เดี๋ยวกูยืนก่อน ดูนี่ดูที่มือกูนี่ดูที่มือกู
เดี๋ยว ดูอยู่ ไอสัตว์กวนตีนนี่เหี้ยกวนตีนได้โลจริงๆสัตว์นรก
ไม่หมีกูอยากกินหมี
มันเป็นหมู ในตอนนี้ผมแยกกับเพื่อนผมนะครับแล้วก็ออกมาดัก factory นะครับเพราะว่าเห็นคนวิ่งเข้าวิ่งออกก็เลยคิดว่าน่าจะมาดักตบสักหน่อยเผื่อจะได้ของกลับไปไว้บ้านนะฮะ เชี่ยไม่ยิงสวน หาเราเจอได้ยังไงวะเนี่ย นั่นไงนั่นไงหลังต้นไม้ เราจะไม่บุกชาร์จแน่นอนครับ เชี่ยเซิร์ฟวับเอ้ย เฮ้ย กูใส่แม็กไปแล้วนี่ โอเคโอเค โอ้โหปืนพกยิงเกือบตายว่ะนี่ขนาดหลบแล้วนะเซิร์ฟอย่าง warp อะ มาดิ มาดิไอ้เหี้ยมาดิมาดิเหี้ยหัวระเบิดไปเหลือ กลับมาที่ airfield อีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงมันผมไปไหนไม่ค่อยได้นะเพราะว่าไปในแผนที่อื่นแล้วมันค่อนข้างที่จะ lag นะฮะ และผมว่า airfield มันก็เป็นจุดเดือดที่ดีถึงมันจะซ้ำซากไปหน่อยก็เหอะแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่แม่งโคตรเดือดเลยนะไม่ว่าจะไปเซิร์ฟไหนก็ตามทีและ ตอนนี้มันก็ยังมีคนยิงกันอยู่นะเพียงแต่ว่า มันก็เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามีคนยิงกันอยู่ มันจะเว้นช่วงกันไปสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะเพราะว่ายิงกันตายมันก็ต้องรอเกิดอะเนาะ ไม่เป็นไรเรารอชิวๆไปฮะ มาคนเดียว มาเฟลมาเฟล อุ้ย เอาเรื่องจังวะเฮ้ยยังไง เห็นตัวละเห็นตัวละ เปลี่ยน scope ส่องยิงระยะไกล ยอนนี้ยังต้องยอมผมเลยนะระยะยิงอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวลองเปิดประตูมาก่อนหาจังหวะสวยๆยิง เฮ้ย เข้ามาข้างในเนี่ยโอกาสรอดผมมองว่าโอกาสรอดน้อยมากเลยนะถ้าเกิดเข้ามาอยู่ข้างในอย่างเงี้ยถ้าไม่ เน้นเอาปืนนะแบบว่าเอาปืนได้ 4-5 กระบอกแล้วดินี่คือแบบโอกาสวิ่งออกได้นี่คือยากยาก แม่งจะโถมมาแบบหมดหน้าตักเลยอ่ะ <laughs> ยิงพวกเล่นเป็นแคนนะ สุดยอดอ่ะ โอเค ส่องจนกว่ามันจะออกมาแล้วกัน แต่รู้สึกว่ามันตายหนึ่งตัวนะแบบเนี่ยน่าจะเลือดไหลตายแหละ ไหนว่าจริงผมเห็นบนหอด้วยนะ สักพักนึงผมเห็นบนหอด้วย มัน ไม่มีใครมาเก็บของเพิ่มหรอวะ หลังไม่มีนะเสี่ยวสไนยิงจากด้านหลังมากอะตอนเนี้ย วิ่งรอบๆนี้คือแบบกลัวกลัว <laughs> สไนก็ต้องกลัวคนก็ต้องกลัว โอเคเดี๋ยวรอ ฟังเสียงสักพักหนึ่ง นักล่าผู้ยิ่งใหญ่จะต้องใจเย็นนะครับแต่เราไม่ใช่นักล่าเรามากู้เรามาขโมยของ เฮ้ยยังไงนี่ไง เดี๋ยวเราเปลี่ยนสโคปก่อน เรียบร้อย โอ้กระตุก รอนิ่งๆฮะ ฮู้โคตรตาลายเลยเวลายิงอย่างนี้ นะ โอเคเปลี่ยนสโคปกลับเรียบร้อย มันมาเรื่อยๆเพราะตรงนี้มันเป็นจุดปะทะแล้วรู้สึกจุดปะทะจุดใหม่จะเป็นจุดนี้แหละมันจะต้องมีคนวิ่งมาโถมกันอีกเยอะแน่แล้วผมคิดว่าน่าจะไม่รอดแน่นอน มันรอดไม่ได้อยู่แล้วคุณ โอ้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 กระตุก หาตำแหน่งเลยตอนนี้ ฟังเสียงเท้าให้ดีครับเพราะเราจะถูกโจมตีได้จากทุกที่ โอเคยังไม่มีเสียงเท้าเพิ่มขึ้นแต่คาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้แหละ ไม่ใช่ผมไอ้ตรงโกดังนี่มันปีนขึ้นได้ด้วยไงก็เลยแบบกลัวมันจะโผล่มาแบบไม่ได้ยินเสียงเหยียบบันไดเหล็กเนี่ยกลัวมันจะแบบ ปีนเอาอะแบบปีนอะไรก็ได้ขึ้นมาด้านบนอะ มาละ
แม่งเติมตั้ง500ให้มันคุ้มหน่อยดีไอ้สัส
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาไอ้หนูโผล่มา คารอจะอยู่
ไปหารถ
สเต็ปยุทธวิธี move get out get out เรียบร้อยดีแล้วหันหน้าไปทางอื่น เสร็จโก เฮ้ย เสียงเท้ามาหนึ่งแล้วก็มีคนยิงใส่มันอีกหนึ่งเฮ้ยเปิดประตูมาแล้ว เฮ้ย เสียงเท้ารอบนี้มาเยอะสงสัยแม่งโถมจริงแม่งมาโถมผมจริง ไอ้เหี้ย เฮ้ย มายังมันน่าจะรอเพื่อนเข้าช้าแหละดูทรงละ มาดิ เปิดเข้ามา เข้าเมาเบบี้เข้าเมาเข้าเมา มาแล้วครับ เปิดประตูละ เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยเหี้ยกูไม่น่ากดรีบกดเลย เหี้ย มาผมว่าเล่นในไม่เหมาะก็เล่นนอกดีกว่านะฮะ <laughs> เล่นในไม่มีแต่ตายกับตายเราเล่นนอกดีกว่าเผื่อจะได้เอาปืนกลับไปเก็บกล่องอยู่ที่ฐานลับบ้าง และถ้าถามว่าทำไมผมถึงนอนอยู่อย่างนี้นะครับผมไม่ได้ยินเสียงปืนมาจากด้านนอกตรงที่ผมอยู่ใกล้ๆนี่เลยก็เลยว่ามาคานดูสถานการณ์สักหน่อยเผื่อเราอาจจะได้เป็นมือที่3และอาจจะได้ลาภปากก็เป็นได้ ก็นั่นแหละ วิ่งดูไปเพราะว่าคนมันเยอะอยู่แล้วยังไงมันต้องวิ่งมาจ้าเอ๋เราบ้างแหละอย่างน้อยสักตัวสองตัว ไหนว่า เสียงเหมือนมันอยู่ใกล้ๆตอนแรกมันก็อยู่ไกลพอควรเลยนะ นอนรอเป็น10 นาทีแล้วไม่เห็นมีใครเลยเฮ้ยเสียงอะไรวะน่าอยู่ในแอร์แหละช่างแม่งเหอะ เฮ้ย ไม่มีใครเลยจริงนะนี่ โอ้วิ่งหาสักหน่อยดีกว่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไหนวะ น่าได้เวลาหมาออกล่า ไหนวะแป๊บๆ นั่น มึงนอนทำไมที่นี่มันป่าของข้าห้ามใครมานอนเล่นถ้าข้าไม่อนุญาตจ่ายตังค์มาสัก100ดิเดี๋ยวอนุญาตเลย นอนต่ออีกสักพักหนึ่งครับ รอดูก่อนว่าจะมีคนมาเก็บของเพิ่มหรือเปล่า พี่พระรามไปไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับมีแต่แตกกับแตก เฮ้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมากี่ตัวดิมันอาจจะเป็นแบบนักผจญเพลิงที่จะเข้ามาใน airfield ก็ได้มาแบบมาแสวงหาผลกำไรอะไรเงี้ยแต่โดนผมสกัดทางไว้ก่อน ผมเป็นเหมือนกับตัวร้ายในวงการธุรกิจอะที่จะคอยขัดแข้งขัดขาผู้ลงทุนอะ <laughs> แล้วแต่ผมยิงตายตรงไหนวะ นั่นไงเสียง อุ้ย เฮ้ยมันยิงผมนี่ว่ะ มาดิเฮียกลัวที่ไหนอะ อุ้ยหลุด scope เองไอ้เหี้ยปืนหลุด scope เองไอ้สัสกูกำลังยิงเลยแม่งเซิร์ฟ warp ด้วย เอ้าสุดท้ายก็แตกวายตายไปดีคิดว่ามันจะนอนโอ้ยเปรต โอเค ลัดกันมาไกลเลยนะครับพอดีว่าผมได้เจอปืน M1 อยู่ในกล่องสักกล่องหนึ่งผมเลยว่าจะวิ่งเอามันยิงระยะไกลกันสักหน่อยหลังจากที่ผมคิดว่าจะเข้าไปข้างใน airfield แล้วก็เข้าไปปะทะปัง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  แต่หลังจากได้ M1 ผมว่าเดี๋ยวเราลองมานอนเล่นกันระยะไกลกันดีกว่า แต่ผมก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้แม่งคนก็เยอะเหมือนกันแบบจะให้ ยืนนอนนั่งมันก็คงไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าท่านะฮะ เฮ้ย เชี่ยเสียงปืน Barrett แน่ๆเสียงยิง Barrett แน่ๆ เดี๋ยวหาผู้โชคดีในป่าต่อดีกว่านะเผื่อจะมีจริงๆถ้ามีจริงๆถ้ามันยิงได้ก็จะเอา M1 ลองยิงดูนะเพราะว่า ตั้งแต่เล่นมานี่คือ M1 เป็นปืนที่ผมแทบน่าจะไม่เคยได้เล่นเลยมั้งเล่นอยู่ไม่กี่ครั้งเอง เฮ้ยนั่งไง ผู้โชคดีรายแรกมาแล้วครับ มาดูกันว่ามันจะทำงานได้ดีแค่ไหน มันนอนอย่างนี้ก็เสร็จกูสิวะ เฮ้ยมึงอะคุยกูหน่อย เฮ้ยเอ้าไม่ได้ตายเหรอ ตายไปดิเฮีย skill แม่ง up ผมนึกว่าไอ้ไม่เฮียมันแจ้งเตือนตาย ตอนนี้นะครับผมแอบอยู่ในป่านะครับผมได้ยินเสียงปืนมันกำลังห้ำหันกันอยู่แถวนี้แหละ แล้วผมกำลังรอเสียงปืนอีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยันตำแหน่ง และผมจะเข้าไปกำจัดพวกมันทุกตัว ไม่ทุกตัวหรอกเพราะกระสุนมีน้อย นั่นไงนั่นไงโอ้ยเสียงบันเถอะโอ้แม่สาวน้อยตาม ครับเสียงปืนไปทางไหนเราไปทางนั้นนะครับวิธีแห่งคนฉลาดนะครับวิ่งไปโง่ๆอย่างนี้แหละ <laughs> คนฉลาดเขาทำกัน เดี๋ยวรอให้ช่วยสักรอบก่อน มันยิงกันแวบเดียวเดี๋ยวมันก็จบละมันยิงแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ยิงเทรดกันด้วยนะมันมีตัวเดียวที่ยิงได้ตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งไม่ได้ยิงสวนมันไม่เจ็บอ่ะ ผมกะจะรอให้มันยิงกันเองอ่ะแล้วแบบเจ็บคู่อะไรเงี้ยตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งเจ็บเวลาผมเข้าซ้อนมันจะได้แบบ ยิงตายไวหน่อยอะไรเงี้ยส่วนผมได้ก็ไม่ตายประมาณนี้นะฮะ แต่ตอนนี้เราเริ่มลุกนำกันก่อน มาดูกันซิว่ามาแจกตรงไหน เดี๋ยวตามหาไอ้หนุ่มผู้โชคดีในป่าอย่างนี้นี่คือแบบตาลายมากอะ ต้องสมาธินิดนึงนะช็อตนี้ เฮียเสียวอยู่นานไม่ได้ด้วยว่าเสียวหลังเข้า ชายป่าไม่มี ย่องไป ดื้อดื้ออย่านะ นี่แหละแถวนี้แหละผมจำได้ว่ามันยิงกันแถวเนี้ย เชี่ยไหนวะ เชี่ย ไหนวะมันอยู่ไหนกันวะ ฮันแน่ ฮันแน่มึงแอบนะมึงเล่นเนียนนะ มึงเนียนขนาดไหนกันเชียววะ โอ้เกือบละเกือบละเวลาเราจะดักยิงใครเนี่ยเราก็ต้องรอให้ชัวร์ก่อนว่ายิงได้นะแล้วค่อยยิงแต่ผมก็เข้าใจแหละว่าส่วนใหญ่มันอาจจะปืนมันอาจจะดีดหรือมันเกมอาจจะแหลกทำให้ควบคุมเป้าไม่ได้ แต่นั่นนับเป็นว่าเป็นโอกาสดีที่ทำให้ผมรอดแล้ว เกือบกูไปตายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้แถวนี้แหละ ผมวิ่งลง search ข้างล่างดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง มีเตียงโอเค เตียงเกิดมันปะวะ ดื้อเฮ้ย เชี่ยผีอะไรนักหนาวะ เฮ้ยอันนี้ รถใครวะอุ้ยล็อกด้วยนะฮะเจาะยาง โอเคยางมันเจาะไปแล้วเฮ้ย มีคนยิงใส่ผมมีคนยิงใส่ผม ชิบหายแล้วโดนลอยดัก แม่งป่าอย่างนี้ใครจะมองเห็นวะ ไปแล้วมันอยู่แล้วไอ้เหี้ยยิงกูเอ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยชิบหายละ ไอ้ไม่น่าวิ่งมาทางนี้เลยกูแม่งเอ้ย วิ่งมาแตกชัดๆไอ้เวน ใครที่ยิงผมได้นะครับฝากเอาปืนมาคืนผมด้วยนะไม่ต้องคืนหรอกเดี๋ยวกูมาเอาเอง <laughs> วางไว้ตรงนั้นแหละ ไหนดูซิมีคนเฝ้ารถอยู่ไหมวะ มึงพลาดซะแล้วมึงยังจอดรถทิ้งไว้นะบอกเลยถ้าไปเจอนะรถมึง พัง ไปละ รถมึงพังกับพังกูบอกให้ กูอะซ่อมไม่เก่งหรอกแต่ลื้อเก่งฉายากูอะหม่องจอมลื้อ เพราะกูลื้อที่ไรกูไม่เคยเก็บ ฝั่งป่านู้นไม่น่าจะมีนะ มันไม่น่าจะมีตัวแอบหรอกคือมันมองเห็นได้จากทุกทิศอะโอเค เดี๋ยวเรา search หารถมันก่อนถ้าเจอเลยยิงให้ระเบิดแล้วจบภารกิจเลย Easy as fuck นี่ไง ไม่มีตัว cover ด้วย เสร็จกู โหยิงจนเสียงบั๊กอะรถมึงกลายเป็นเถ้าธุลีแน่ เมทัลชีตอะรู้จักอะเฮ้ย ระเบิดแล้วปะเหลือเท่าไหร่วะ เมื่อกี้ไฟมันขึ้นแล้วปะน่าจะขึ้นแล้วแหละ มึงมาไอ้เหี้ยมึงมาบอลรถมึงอะระเบิด รอฟังเสียงไพเราะเลยตอนเนี้ย3 2 1วู้รถมึงเจ๊งไอ้เหี้ยเจ้าของรถปะเนี่ย มา step เดิมกับพวกที่ผมเคยเห็นเลยวิ่งมาดูที่โล่งๆเนี่ยให้ล่อให้เรายิงไล่เพื่อนมาซ้อนเนี่ยแต่รู้เลยไหมกูไม่ยิงกูฉลาดพอที่จะไม่ยิงมึงไล่เพื่อนมาล่อกูนะที่กระสุนกูมีน้อยหรอกนะบ๊ายบายกูตัดคลิปแล้ว